อืมอืมอืมทำไมทำไมอ้ำใครเข้าใกล้ไม่ได้นี้ สลิดนี้แล้วไปทำไหมทำไมล่ะฮะ อืม มันเจิมหัวเส้นไหมอีกแล้วเหรอหาไหม ไม่เว้นกับใครยาอย่าทำไหม โอ้ย จูดเลย โอ้ นี่อีกด้วง ด้วงก็โอ้ด้วง ดูดูดูมัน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  อากาศหนาวให้เพื่อนขึ้นมานอนมั่งเลย ดูหน้ามันแต่นะ ฝนตกแบบ โอ้ยมันพายุอะเนาะ โอ้ยทั้งลมทั้งฝนอย่าอย่าทำไหมไหมเจ็บ หน้าตามัน ไอ้ไหมมันมันเป็นเด็กที่มันไม่ไม่ไม่นั่นใครไงมันขี้กลัว ไอ้นี่ก็ร้ายร้าย <coughs> โอ้ ดูมัน <laughs> โอ้ มันทำนะลูก น้องสลิดมันทำไหมล่ะโอ้ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเมื่อคืน จนป่านนี้อะ ยังแบบ ยังตกอยู่อะ ตกแบบน่ากลัวมากเลยทั้งลมทั้งฝน ถ้าอยู่แบบที่ต่ำๆลุ่มๆเนี่ยกลัวน้ำจะท่วมเลยแหละ <coughs> น้องหูพับก็ จากที่ถ่ายเหลวเหมือนวันก่อนที่หมอบอกมานะคะว่ามีการถ่ายเหลวแล้วก็ เอ่อมีกลิ่นคาวเนาะแต่เมื่อวานนี่หมออัปเดตมาว่าไม่มีการถ่ายเหลวนะคะเหมือนอ่ากลับมาถ่ายเป็นปกติแล้วไม่ได้มีกลิ่นที่แบบ คาวรุนแรงแบบนู้นแล้วนะคะก็ ขอว่าเอออย่าให้น้องมีอะไรที่แทรกซ้อนมากไปกว่านี้เลย สงสารน่ะ <coughs> โอ้ยหนาว โอ้ย หมาแมวก็แบบ มากองอยู่ที่เดียวกัน <laughs> ด้วยความที่ว่าฝนมันตกแบบ กระหน่ำเลยแหละสงสารหมาจรแมวจร เอ่อ อ้อยก็จะมาขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านในเรื่องที่ เอ่อ ทางฝ่ายการเงินเขาให้โอนมัดจำเพิ่มให้กับ พี่หูพับด้วยนะคะทุกท่าน เมตตาพี่หูพับด้วยนะคะ หูพับยังคงต้องอยู่กับหมออีกหลายวันนะคะ คือว่าต้องรอให้น้องหายดีจริงๆ ก้อยก็ไม่อยาก ไม่อยากจะ <coughs> คือกลัวจะมีอะไรแทรกซ้อนแบบนั้นอะพูดง่ายๆเนาะ เพราะหูพับอะ เขา ตาบอดพิการซ้ำซ้อนอยู่แล้วพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะแบบ ซีเรียสกับเขานิดนึง อะไรเพิ่มทับนอน ก็ขอความอนุเคราะห์ให้กับพี่หูพับด้วยนะคะ ทายา ขนร่วงที่หู ทำท่าจะเป็นผิวไอ้นั่นขี้เรื้อน